สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดเมนู สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำส้มตำเอ้ยผิดอีกแล้วโอ้ย เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำไข่ดาวแฮ่ไข่ม้วนว้าไข่เจียวว้าว้า สวัสดีครับ สวัสดีอีกทีนะครับเอ้าเด็กชายแบงค์ว่าไง วันนี้มาทำอะไรเอ้าว่าไงเด็กชายตุลวันนี้จะมาทำไข่เจียวเอ้าจริงไหมเนี่ยเด็กชายแบงค์อ่าพร้อมแล้วเต็มตัวพร้อมแล้วเต็มตัวไปดูกันเลยฮะขั้นตอนแรกตอกไข่ ขั้นตอนที่สองตีไข่
ตีตีตีไปตีไปตีไปเรื่อยเดี๋ยวค่อยไปนี่ค่อยไปทำอะไรออก
เปิดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันไปดูเลย น้ำมันร้อนแล้วเตรียมตัวใส่ไข่
ไปดูกันเลย
โอ้ ทำไมมันเช้าเร็วแล้ววะ
ต่อไปไปให้พ่อชิม นี่เป็นไข่เจียวฝีมือของลูกชายนะครับ
กินได้ป่ะ
กินได้ครับกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
อ่าแต่กินได้แน่นอนกินไข่ไม่ได้กินได้
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อืม ดีกินก้อนหินนะ
พูดเพื่อ
อืม
เป็นไงครับอร่อยนะ
อร่อยอร่อย อืมนุ่ม
รสชาตินุ่มแล้วไง
นุ่มไม่เค็ม
ไม่เค็มแล้วไงต่อครับ มีอะไรอีกไหม
เคี้ยวได้
เคี้ยวได้โอเคสำหรับวันนี้ถ้าอาจารย์ชอบนะครับให้คะแนนผมเยอะๆทำความเคารพแบบลูกเสือวันทยาฮัทสวัสดีครับ
ไล